เหรอเอาตรงนี้เลยเหรอไม่ไป แม่ไม่ไปแม่ไม่ไป <laughs> หาเรื่องให้ลูก ให้ลูกเอาส้มติง เหยียบพุง อ่ะมาไปไปไปโอ้โห สี่โมงครึ่งค่ะเนี่ยสี่โมงเย็นครึ่ง ไปทางไหนคะไปทางไหนเออ เสร็จแน่ตาชัย
ไลฟ์สดแน่
เออ
หาเยี่ยวก่อน
ไปฉี่ก่อนไปฉี่ก่อนแล้วค่อยมาทักตาไปฉี่ก่อนเออ ไปเลยไปเอาชามเอาชามข้าวมา
เอฟ ซี ค่ะ
เอาชามให้ป้าก่อนเอาชามให้ป้าก่อน
เอาชามไปเอาชามชามเอาชามเข้าไป เอาชามเข้าไป
เองได้กี่ปีเอง
สองขวบ
สองขวบตัวแก่นั่นตายไปแล้ว
โอ้โหโอ้โห
นั่งเฉยนั่งเฉยนั่ง
เอานั่งเฉยๆไปรอไปรอไปรอ
นี่มันรออยู่เนี่ยรอนั่งเฉยนี่ หนมอยู่นี่
เอาหนมเปล่าเอาหนมเปล่า เอาหนมไหมคะเพิร์น ไม่เอาละ มาเร็วเร็ว
มาไปก่อนมาไปก่อน มาไปก่อน
แล้วเมื่อไหร่จะได้กินล่ะ
มาไปก่อนมาไปก่อน
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
คอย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 ค้อยคอย
โอ ย
คอย
เราต้องผสมน้ำด้วย
ใช่มันไม่ยอม
แย่งว่าเดี๋ยวแย่งนะ
มันไม่ยอมกินน
หนึ่ง
เดี๋ยวแย่ง
้ำ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นะ ต้องรอก่อน
กินได้
มันไม่กินน้ำไงนะชัย โอ้โห นอนกับพี่ห่านด้วยเหรอคะ โอ้ยป้าเขายังไม่มาหรอกเขาทำรถอยู่กับพี่ภาคข้างล่างอ่ะ ฝันไปเถอะว่าเขาจะขึ้นเร็ววันเนี้ย รอไปเถอะ หันมาอีกที ล้มแผะบอกแล้วว่าฝันไปเถอะเขาทำรถอยู่กับพี่ภาค เออนอนไปเถอะเดี๋ยวแม่จะพาเพร์ลลงไปฉี่นะแม่ปิดคอมแป๊บหนึ่ง เอาอะไรลงไปเอาไหมเอาอะไรลงไปป่ะเอาตัวไหนลงไปฉี่เอาตัวไหนลงไปเลือกเลือกเขาเลือกนะเขาเลือกเอาตัวไหนเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นเอาไม่ว่าไม่ว่าโอ้เอาค่ะเอาเลยเอาเลย เออเอาไป โอ้โห หล่นลงมาหมดเลย อ่ะ ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะนะคะ อ่าไปเลยไปเลยไปฉี่ก่อนไปฉี่ก่อน อ่ะไปนะ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ มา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 ขึ้นบ้านไม่ต้องมายุ่งพี่พาเขาเออมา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 เร็ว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 ไปกินนมไปกินนมไปกินนมข้างบนเร็ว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 เออโอ้ย ไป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  ทางนี้ทางนี้ไม่ต้องไปสนใจโรงเรียนเขากินข้าวลูกไป เออ เดี๋ยวนี้ต้องทำอย่างนี้ทุกวัน น้องตื่น น้องตื่นเช้าแต่น้องลงสายอ่ะปะน้องจะได้ไม่อั้นฉี่นานเกินไป เออ ไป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  มามามาไม่ต้องแวะ ไม่ต้องแฉแวะแฉแมะอ่ะไป เข้าห้องเรา ไปให้แม่เช็ดจิมิ เราจะได้นอนกันบ๊ายบายนะคะทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์